ชาวราศีมังกรทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับในรายการของเรานั้นก็คือรายการของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยกับชาวราศีมังกรในเรื่องของดวงชะตา ภายในช่วงของเดือนตุลาคมนั้น ว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างในช่วงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีมาในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่ามีประสบการณ์ต่างๆชาวราศีมังกร ก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามาก ในช่วงของเดือนที่แล้วการทำมาหากินก็รู้สึกว่าในช่วงนี้จะดีกว่าในช่วงก่อนนั้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีมังกร ก็มีทั้งดีและมีทั้งสิ่งที่ท่านนั้นจะต้องระวังอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นเราจะมารับฟังกันก่อนชาวราศีมังกรถ้าหากว่าท่านใดเข้ามารับฟังกันใหม่ๆก็ช่วย กำลังใจหรือว่าให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยเราจะได้มีความที่เรียกว่า ถ้าหากว่าเราลงคลิปอีกเราจะได้พบกันอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆก็โปรดจงช่วยให้กำลังใจก็แล้วกันในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของชาวราศีมังกร ในเรื่องของที่ดีๆก่อนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะพบกับ จุดดีหรือว่าจุดที่อยู่ใน ที่เรียกว่ามีความโดดเด่นอยู่กับตัวของท่านในเรื่องของแต่ละอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการทำมาหากินดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็มีความ โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีงานที่ดีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะทำงานอะไรจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จและจะมีคนคอยให้กำลังใจให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนอย่างมากชาวราศีมังกรถ้าท่านมีความมุ่งมั่น จะทำอะไรให้รีบทำได้เลย ในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นจุดที่ดีสำหรับชาวราศี มังกรในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเป็นไปได้ ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย จะประสบกับความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ บางท่านที่เคยว่างงาน อาจจะไม่มีงานทำอยู่ช่วงก่อนนั้น แต่มาในช่วงนี้ท่านจะได้งานที่ดีอาจจะมีคนคอยนำพา ให้ท่านได้งานอย่างที่ท่านมีความคิดเขาไว้ หรือมีความตั้งใจ งานที่ทำนั้นจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การทำมาหากินก็ถือว่าท่านมีโชคมีโอกาสอยู่เสมอ ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลย ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะไปติดต่ออะไร หรือไปสมัครอะไรไว้ ในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จจะเกิดผลดีกับตัวท่าน ท่านจะได้รับ งานที่ท่านไปสมัครหรือว่าไปสอบอะไรต่ออะไรเขาไว้ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ดวงของท่านจะนำพาอวาสนาและดวงชะตาที่ดีมาหาท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การที่เรียกว่าท่านเคยรอคอยไม่ว่าจะเป็นสิ่งไรในช่วงนี้ก็จะมาหาท่าน ท่านก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาในช่วงของวันที่ 6 ของเดือนตุลาคมนั้น ดาวพระพุธจะเข้าสู่ในราศีตุล อันนี้จะเป็นเหตุให้ชาวราศีมังกรนั้นได้รับผลกระทบกระเทือน อาจจะต้องระวังกันไว้บ้างในช่วงนี้บางท่านนั้นทำงาน เกี่ยวกับงานบริษัทหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการโยกย้ายอย่างกระทันหันหรืออาจจะมีการสับเปลี่ยนในตำแหน่งและหน้าที่ก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำงานอาจจะมีคนคอยมาจับผิดหรือว่ามาคอยเสนอตัวเรียกว่ามากระแนะกระแหนมาทำให้ตัวเรานั้นต้องอารมณ์เสียก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนเราอย่าอารมณ์ร้อนใส่เขา ถ้าหากว่าเราอารมณ์ร้อนแล้วอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวกันขึ้นก็ได้ในช่วงนี้ให้ท่านทำใจเย็นๆไว้บางสิ่งบางอย่างก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือเอาหูไปนาเอาตาไปไล่จะเป็นการดีจะไม่มีเรื่องไม่มีราว อะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนักหรือว่าอยู่ในจุดที่ต้องระวังก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องคนที่เรียกว่ามาหาเราหรือว่ามาติดต่ออะไรกับเราในช่วงนี้เขาอาจจะไม่จริงใจอะไรกับเราบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะมาเพื่อหาผลประโยชน์กับตัวเขาให้เราระวังเขาไว้ในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้การทำมาหากินในช่วงต่อไปนี้ในช่วงที่ ดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายอีกในเช่นวันที่ 9 นั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ราศีมังกรจะประสบกับความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านในสิ่งที่ดีๆการทำมาหากินก็จะรุ่งโรจน์จะมีความสดใสทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของวันที่ 9 ที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ ดวงชะตาราศีของท่านนั้นก็จะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การทำมาหากินก็จะรุ่งโรจน์ในช่วงนี้ต่อมาในช่วงของวันที่ 16 นั้น จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งไปอยู่รวมกับราศีเกตนั้น ก็จะทำให้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมีความสดใสขึ้นมาอีกในช่วงของวันที่ 16 นั้นที่ดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนั้น ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างเห็นได้ชัดบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง จะมีเงินเข้ามาหาท่านโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่ 16 ซึ่งมีดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีพิจิกนั้น ดวงชะตาราศีของชาวราศีมังกร จะมีความโดดเด่นอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ราคาแพงๆในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร นั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน ก็ขอให้ท่านจงขยันหมั่นเพียรบางคนยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างที่ท่านเคยคิดว่าไม่ได้แต่ในช่วงนี้ก็กลับได้บางสิ่งบางอย่างก็ได้เกินความคาดคิดอีกต่างหากก็ถือว่าชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 17 นั้น จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร จะมีความสั่นคลอนหรืออาจจะมีการเปลี่ยนไปในทางทิศที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้การทำมาหากินหรือ ในเรื่องของเงินทองอันนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปลงทุนอะไรก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใจอ่อนหรือว่าใจเบาอาจจะเสียรู้เขาก็ได้ เพราะว่างานบางสิ่งบางอย่างที่เราไปร่วมไปลงทุนกับเขานั้นเราไม่มีประสบการณ์หรือเราไม่มีความรู้ เราก็ย่อมจะเสียเปรียบเขาเพราะฉะนั้น จะอยู่เฉยๆเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าใครมาชักชวนก็ให้หลบเลี่ยงหรือว่าบ่ายเบนไปก่อน จะเป็นการดีเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอีกต่าง อาจจะมีการสูญหายหรืออาจจะมีการหล่นหายก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของวันที่ 17 เดือนตุลาคมในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีตุลต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกร มีความสดใสเกิดขึ้นในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะมีโชคมีลาภอย่างที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ การเงินการทองก็จะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาบางคนบางท่านนั้นมีถึงกับเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากการทำมาหากินของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนตุลาคมตอนปลายปลายเดือน ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ต่อจากนี้ไปท่านจะทำอะไรจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีก เราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดี